พามาดูที่ตลาดรถหน่อยนะฮะ บี วาย ดี นะฮะ มีการเปิดตัว Truck นะก็ Pick Up นั่นเองนะไอ้รถบรรทุกใหม่ของ บี วาย ดี โดยที่จะใช้ชื่อว่า บี วาย ดี Shark นะ นี่ชื่อของเขานะ บี วาย ดี Shark ก็คือไอ้ตัวปลาฉลามนะเป็นชื่อรถบรรทุกของเขานะฮะ ยังไม่ได้มีการเปิดเผยโฉมอะไรให้ดูนะ เพียงแต่มีชื่อให้แล้วออกมาเฉยๆนะว่า บี วาย ดี Shark นั่นเอง พอพูดถึง บี วาย ดี เราก็อดพูดถึง Tesla ไม่ได้นะครับ Tesla ครับล่าสุดครับในจีนประกาศฮะลดลดอะไรรู้ไหมลดราคาอีกแล้วนะฮะเทรนด์มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเพื่อนๆนะเนี่ยมันคือความลำบากของคนจะซื้อ อี วี ตอนนี้นะรู้ป่ะคือเทรนด์มันก็ลดราคาแล้วลดไปอีกแล้วพอ Tesla ลดแบบนี้คนอื่นจะไม่ลดใช่ไหมก็ต้องลดนะฮะโดยที่สองรุ่นหลักที่ลดไปเนี่ยก็คือเอ่อโมเดลสามนะ Tesla Model สามเนี่ยลด หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะไปเหลือประมาณ สองแสน กว่าหยวนเองนะคือถูกมาก สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะฮะแล้วก็โมเดล Y เนี่ยลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีกแล้วก็กำลังจะลดอีกคือไม่ลดก็ไม่ได้นะเพราะว่าค่ายจีนมันถูกมากอืมเจอเสี่ยวหมี่ซูเจ็ดอะซูชีเขาเรียกซูชีนะ เอส ยู เจ็ดอะออกมาราคานั้นอะขายขาดทุนอีกต่างหากนะ Tesla ก็เครียดพอสมควรนะฮะแล้วก็อย่างเห็นกระแสที่มันจองกันเต็มไปหมดนะฮะก็ต้องลดลงมาสู้อะแล้วตอนนี้เหตุการณ์มันคือการลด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 ทำให้อะไรรู้ไหมทำให้คนที่ซื้อไปก่อนเนี่ยมันมีปัญหาไงราคามันจะแบบตกต่ำเละเทะเลยนะฮะขออนุญาตพูดสั้นๆแล้วกันนะมีโอกาสได้สัมภาษณ์คนที่ขับ บี วาย ดี นะเป็นรถรับจ้างแต่เป็นตีตีอะไรพวกนี้นะฮะตามเมืองต่างๆเนี่ยผมเป็นพวกชอบสัมภาษณ์นะพอขึ้นดีติตาตีตีเมื่อไหร่เนี่ยขึ้นปั๊บเนี่ยสัมภาษณ์ละ <laughs> ถามก่อนครับดีไหมชอบไหมรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะฮะบทสรุปที่ผมสัมภาษณ์มาหลายๆคนนะฮะเอาแบบสรุปเลยแล้วกันหลายคนเนี่ยก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบ มีทั้งบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปจะซื้อไหม มีทั้งซื้อแล้วก็มีทั้งไม่ซื้อนะฮะ ข้อดีหนึ่งเลยที่ทุกคนชอบนะก็เรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยหายไปอื้อซ่าเลยนะครับ ถ้าถ้าวางแผนกันดีๆเนี่ยเรียกว่ากำไรก็เน็ตๆแต่ประเด็นก็คือว่าความยืดหยุ่นของการขับเนี่ยมันจะน้อยลง แล้วก็สเปคที่เขียนเอาไว้ใน spec sheet เนี่ยเวลาขับจริงมันไม่ตรง อันนี้คือสิ่งที่ทุกคน complain เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นซื้อ บี วาย ดี เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะประมาณสักซื้อซื้อซื้ออู่ว่านนะประมาณนั้นก็จะซื้อประมาณสักแสนกว่าหยวนนะแสนสี่แสนห้าหยวนแล้วก็ตอนนี้ถ้าขายก็เหลืออยู่ประมาณ หก ห้า <laughs> คือถูกมากตอนนี้อยู่ประมาณแค่อู่ว่าน ห้าหมื่น เองนะฮะจากแสนกว่าใช้มาสองปีเหลือ ห้าหมื่น หนึ่งคือราคาตกรวดเร็วตกรวดเร็วก็มาจากข่าวแบบนี้แหละเนี่ยก็รุ่นใหม่ทุกคนดีกว่าเจ๋งกว่าแล้วลดราคาถูกกว่าอีกและไอ้คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แย่กว่าเก่ากว่าแล้วราคามันจะไม่เหลือแล้วมันก็แย่ลงอันนี้คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองที่รู้สึกจะเครียดๆกันหน่อยนะก็คือเรื่องของระยะทางที่วิ่งแล้วมันหายไปครึ่งหนึ่งจากที่เคลมไว้นะบอกบอกตรงๆเลยนะสมมติเคลมไว้ห้าร้อยวิ่งเต็มที่ก็สองร้อย สองร้อยห้าสิบเพราะอะไรเพราะว่าบางทีมันต้องเปิดแอร์บางทีมันต้องขับเร็วพอขับเร็วนี่รถหวบนะฮะมันอยู่บนทางด่วนบางทีมันต้องเร็วเร็วปั๊บนี่รถพวบพวบพวบเลยนะนี่คือนี่คืออาจจะเป็นจุดหนึ่งของรถไฟฟ้าที่ยังยังยังดูมีปัญหาอยู่นะฮะเอาบ่นเรื่องนั้นนะก็อย่างมีมีพี่แท็กซี่คนหนึ่งนะผมก็ถามสัมภาษณ์แกบอกว่าถามจริงเคยดับไหมเคยดับกลางกลางทางด่วนไหม <laughs> เขาตอบเขาตอบผมมาเลยว่าใช้มาสองปีปีที่หนึ่งดับสี่ครั้งนี่ <laughs> ปีหนึ่งดับสี่ครั้ง ปีที่สองไม่ดับแล้วทำไมอ่ะอ๋อมีประสบการณ์เก่งขึ้นนะฮะแต่ว่าดับไปสี่ครั้งนะฮะบอกว่าแล้วทุกครั้งก็ต้องเรียกรถมาโอ้โคตรเหนื่อยเลยนะฮะแล้วก็เอ่ออันนี้คือปัญหาหนึ่งเพราะว่ามันถ้าเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยห้ามขึ้นทางด่วนเลยนะครับเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบมันมันอยู่ดีมันหลดหมดแบบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นับหายไปเลยนะเหมือนจะเหลือเยอะจริงๆมันไม่เยอะนะฮะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือเวลาชาร์จตามที่ต่างๆเนี่ยราคาไม่เท่ากันบางที่เหมือนจะถูกมันไม่ถูกนะแต่ว่าเราผมถามว่าที่ชาร์จหาง่ายไหมเขาบอกหาง่ายไม่มีปัญหาสำหรับเขาที่ชาร์จเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าที่ชาร์จโคตรแพงเลยนะฮะก็คือมันไม่มีทางเลือกละแวกนี้มีแค่ตรงนี้นะเราชาร์จแพงมากก็อันนี้อาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันยังยังไม่ค่อยได้อยู่อันนี้คือในจีนแล้วนะที่รถไฟฟ้าจีนเต็มไปหมดแล้วนะเออก็อันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่ายังมีข้อเสียอยู่แถวๆนี้อยู่นะครับแต่ว่าข้อดีก็ตามนั้นเขาบอกเขาบอกว่าแล้วปีสองเป็นไงบ้างปีสองก็ประหยัดขึ้นเพราะว่ารู้แล้วรู้ทางหนีที่ไล่แล้วว่าจะขับประมาณไหนแล้วไปเติมตรงไหนให้ทันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องใช้ skill นิดนึงนะแต่ว่าปีแรกเนี่ยยอมรับว่าดับไปสี่ครั้งนะฮะและสุดท้ายเรื่องที่เขาติงมาก็คือเรื่องของประกันนะฮะบอกว่าตอนนี้พอเกินหมื่นโลปั๊บอะบอกว่าโอ้โหหมื่นโล สองหมื่นโลมันขับปิดเดียวก็ถึงแล้วถูกว่าเขาบอกเงี้ยแล้วพอเกินปั๊บนะไม่มีบริษัทประกันรับประกันนะอันนี้คือประเด็นหนักเหมือนกันนะที่เขาคิดนะเขาบอกว่าพอมันไม่มีใครรับประกันนะมันก็เหนื่อยอันนี้ก็ต้องไปอ้อนวอนขอบริษัทประกันบางบริษัทให้ประกันให้เขาพูดอย่างเงี้ยนะก็เป็นอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นเทรนด์นะฮะรถไฟฟ้าเนี่ยยังคงจะต้องห้ำหั่นราคากันอยู่นะครับยังอยู่ในจุดที่อาจจะต้องลดราคาไปแล้วมันอาจจะทำให้มือสองเนี่ยอาจจะตกนิดนึงอืมยังอยู่ในประมาณนั้นอยู่เอ่อมีทั้งข้อดีข้อเสียนะอันนี้เป็นแค่สิ่งที่ฟังฟังคนขับเข้ามานะแล้วก็มาเล่าเล่าให้ฟังนะอันนี้เป็นข้อมูลจากคนใช้งานจริง <laughs> ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับราคากับการซื้อขายรถนะเฟ้ยไปดูกันที่เกียร์หน่อยนะครับเกียร์เนี่ยท่ามกลางกระแสของ อี วี กันมาเยอะแยะเนี่ยเกียร์ก็ตัดสินใจนะสองพันยี่สิบแปดนี้เปิดตัวไฮบริดอยู่ดีนะ Double Hybrid ก็จะไม่ไม่ไม่ลงมา อี วี เต็มตัวนะก็จะเป็นไฮบริดนะก็คือใช้ทั้งเครื่องยนต์ใช้ทั้ง อี วี ได้ด้วยนะฮะอืม